Appreciate it.
Appreciate it.
Awesome. อะไรอ่ะ ไปไหน ไปไหน
Warning! Ultimate warning!
อย่าคิดว่าจะเล่นลิ้นกับผมได้นะ <laughs> คุณนี่มัน เสียสาวจริงๆ แต่ก็ตายด้วยวิธีนั้นกันล่ะ ผมผู้เล่น เบต้าเตสเลยนะเบต้าเตสเอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อาเลนเหรออ๋อ
Overlord and Tyrant have spawned.
มีมในนั่นไงมีมในซอสอาร์ต
Tower shield has been shattered. Catapults moving out.
นี่ถ้าผมบอกว่าไอ้นี่เล่นมีม ฝั่ง RV ไม่ได้เลยดิโอ้เซ็งเลย เล่นได้ทำไมผมเล่นไม่ได้ผมเล่นทั้งสอง